มาแล้วบัตรคนจนเด้ง2เฮต่อเนื่องรายเก่าลงทะเบียนด้วยผู้สูงอายุก็รอเฮ 1,000 บาทถ้วนหน้าฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 24 ตุลาคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลและล่าสุดนะคะก็มีข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามข่าวสารของแต่ละกลุ่มนะคะใครรอในส่วนตรงไหนนะคะก็จะมีข่าวสารอัปเดตมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเฟส2แจก 10,000 บาทนะคะรวมไปถึงนะคะพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะก็มีข่าวสารดีๆมาฝากจากทางกระทรวงการคลังและทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ของการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเรื่องการลงทะเบียนเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือปรับรอบจาก1ปีเป็นครั้งละ2ปีนะครับโดยรอบถัดไปเนี่ยก็เรียนแจ้งเลยเราจะเริ่มเดือนมีนาคมสิ้นเดือนมีนาคมปี 2568 นะครับก็จะเอารายการทั้งหมดประชาชนทั้งหมดเนี่ยมาร่อนตะแกรงใหม่นะครับในเรื่องที่ว่าใครอยู่ในกรอบของการที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่เท่านั้นครับ ยังไม่ได้มีการประชุมครับถ้ามีการประชุมแล้วจะมานำเรียนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังยึดกรอบเดิมในรายละเอียดเดิมนะครับ ไม่ได้มีประเด็นก็คือเพื่อความ สะดวกกับการทำงานเพราะว่าเราร่อนตะแกรงในทุกครั้งเนี่ยทุกปีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในรายละเอียดซึ่งเรามองว่ากระบวนการที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ2ปีจะเป็นรอบที่มีความเหมาะสมมากกว่าเท่านั้นเองครับ
เกณฑ์การพิจารณานี่อาจจะต้องดูทั้ง ได้ของครอบครัวต่อครัวเรือน
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการในเรื่องของการ อุดหนุนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ต้องมาดูในรายละเอียดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ดูในเรื่องของการ ส่งเสริมด้านสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนในหลายๆมิติก็ต้องเอาทุกอย่างเนี่ยมาผนวกรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ที่มีรายได้น้อยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการ ให้มีการรวมเอาฐานข้อมูลของทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าด้วยกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงของการที่มีการเติมเงิน 10,000 บาทในรอบแรกเนี่ยนะครับมีข้อมูลของหลายหน่วยงานที่ไม่เคยเชื่อมกันเอาข้อมูลมาชนกันแล้วมันก็มี ความเหลื่อมความผิดพลาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นข้อสั่งการซึ่งจะทางกระทรวงการคลังเองทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองเนี่ยได้รับข้อสั่งการของท่านนายกเพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมฐานให้อยู่ในตะกร้าเดียวกันเพื่อให้การช่วยเหลือในอนาคตตรงเป้าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยอยากเห็นทิศทางของนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยไปยังไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่า เราโดยนักวิเคราะห์นะครับ ทั้งหลายเนี่ยนะครับทุกคนก็เห็นว่า เศรษฐกิจประเทศเราเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงที่พร้อมจะเติบโต นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะเห็นการเติบโตเนี่ยมันเติบโตเร็วเพราะเราเติบโตต่ำมานานละ อันนี้เงื่อนไขของการเติบโตนานเนี่ยที่ทุกรัฐบาลเห็นก็คือเกรงเรื่องเงินเฟ้อแต่วันนี้เราก็ดูแลค่าเงินเฟ้อไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเราก็คิดว่านะครับก็โอกาสที่จะ ทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามาเพราะว่าการ ลดอัตราดอกเบี้ยก็จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามาและอาจจะมีผลต่อเนื่องเรื่องอื่นๆด้วยไม่ว่าจะอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะอย่างไรก็ตามผมคิดว่าตอนนี้ข้อมูลเยอะนะครับข่าวสารเยอะก็จะไปสู่มือของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับซึ่งท่านก็จะต้องเอาเรื่องนี้มานั่งดูกันนะครับผมก็คงจะตอบไม่ได้เพราะไม่ได้นั่งอยู่ในที่นั้นนะครับแต่โดยคิดว่าจังหวะของการลดเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับเศรษฐกิจที่เราอยากจะเร่งให้ขึ้นนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตตอบแนวข้อสังเกตนะครับจากท่านสมาชิกนะครับเมื่อสักครู่ท่านรัชชานะครับต้องขอบคุณเป็น3ประเด็นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเป็นเรื่องผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการนะครับพี่น้องคนพิการ สิ่งที่เราได้เคยพูดไว้ต้องเรียนท่านประธานว่า เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการอยู่นะครับหลายเรื่องยกตัวอย่างครับขออนุญาตประเด็นเรื่องของเด็กครับเห็นด้วยกับทางท่านสมาชิกครับท่านประธานครับที่บอกว่า เบี้ยที่จะดูแลเด็กแรกเกิดจนถึง6เดือนท่านโทษครับ6ปีนั้น600บาทนะครับทุกปีทุกปีนั้น มีเด็กจำนวนหนึ่งครับที่ยังไม่ได้รับนะครับมีตกหล่นด้วยแล้วก็ยังไม่ทั่วถึงทั่วหน้าด้วยเช่นกัน แถมต้นทุนในการที่จะไปสำรวจคัดกรองนั้นบางครั้งนะครับใช้เงินพอๆกันกับการที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปให้เด็กทุกๆคนทั่วหน้าประมาณ3,200,000 กว่าราย ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้กระทรวงพม.นะครับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการส่งเรื่องเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีจะขอทำให้600 บาทนะครับจากไม่ทั่วหน้าให้กลายเป็นทั่วหน้านะครับ นอกจากนั้นเองประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุครับ ถูกต้องเลยครับตอนนี้ ผู้สูงอายุนั้นนะครับ อยากได้เงินกันหมดทุกคนคนละ 1,000 บาทนะครับซึ่งทางกระทรวงพม.เองนะครับในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขในการที่จะใช้กับผู้สูงอายุนั้น 1,000 บาทครับท่านประธานครับต้องเรียนว่าเอาว่าถ้ายังไม่ต้อง 1,000 บาทนะครับเอาแบบขั้นบันไดตามเดิมนั้นเนี่ย ในปี 2568 ครับจะต้องใช้เงินประมาณ 95,000 ล้านเทียบกับปี 2567 เราใช้เงินอยู่ 84,000 ล้าน ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับ600 700 800 1,000 บาทไปเป็น 1,000 บาททั่วหน้านะครับเพราะปัจจุบันนั้นเรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ 13.5 ล้านคนแล้วก็ได้เบี้ยอยู่ประมาณ 10 ล้าน5แสนคนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากอยากจะปรับเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับให้เป็น 1,000 บาทแล้วก็เป็นทั่วหน้าด้วยนั้นเนี่ยเอายกตัวอย่างแค่ปี 2568 ก่อนเราจะต้องใช้เงินงบประมาณนะครับประมาณ 167,000 กว่าล้าน และถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆภายใน 5 ปีครับปี 2573 เราต้องใช้เงินเกือบ 200,000 ล้านบาทดังนั้นประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า หลายหน่วยงานครับคงจะต้องหารือกันว่าเรามีงบประมาณเพียงพอที่จะจ่ายในจำนวนนี้หรือไม่เพราะว่าสังคมไทยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับว่าจากนี้ไปปริมาณของผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเหมือนอย่างสึนามิเลยเพราะว่าจำนวนประชากรในแต่ละปีแต่ละปีที่เกิดและกำลังจะเข้าสู่วัยสูงวัยนั้นนะครับปีละเกือบล้านคนนะครับดังนั้นต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วยว่าอีก5ปีจากนี้เมื่อประชากรผู้สูงอายุนะครับประมาณ 15-16 ล้านคนแล้วกำลังในการที่จะจ่ายนะครับจะเพียงพอหรือไม่ซึ่งสวนทางกันกับจำนวนประชากรที่จะอยู่ในวัยทำงานแล้วก็เสียภาษีได้นะครับ นอกจากนั้นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินฌาปนกิจครับท่านประธานครับ 138,832 รายที่ยังตกค้างอยู่นะครับขณะนี้ทางกระทรวงพม.ได้ขอไปยังงบกลางนะครับเป็นเงินจำนวน 416,496,000 บาทนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่ทาง ท่านโทษครับทางสำนักงบประมาณนะครับจะขอความเห็นชอบมายังทางคณะรัฐมนตรีในการใช้งบกลางตัวนี้นะครับในส่วนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องคนพิการครับขณะนี้เองคนพิการต้องแบ่งงบเป็น2ตัวเมื่ออายุเกิน18ปีไปแล้วถูกต้องครับตามที่ทางท่านสมาชิกได้กล่าวไปนะครับทำไมต้องให้ไป2ที่ด้วยเห็นด้วยเลยครับไม่ควรต้องให้ไป2ที่นะครับรวมกันเสียใช้เงินเพิ่มไม่เท่าไหร่ครับท่านประธานครับแล้วคนที่จะได้รับ ผลประโยชน์จากนี้อีกกว่า 900,000 คนจาก 800 เป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าไอ้อีก 200 ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมีโยกกลับมาอยู่ในที่เดียวกันให้หมดได้ 1,000 บาทถ้วนหน้ากำลังทำอยู่นะครับท่านสมาชิกต้องขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากนั้นเองคนพิการครับท่านประธานครับเราไม่อยากจะให้สังคมมองพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือผู้สูงอายุนั้นเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่รอรับเงินอย่างเดียวจริงๆแล้วเขายังมีศักยภาพอยู่อีกมากจึงเป็นเหตุให้ช่วง1ปีที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับขออภัยที่เอ่ยนามทางกระทรวงพม.ได้มีการลงนามใน MOU กับ6มหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัย ราช เทคโนโลยีนะครับธนบุรีพระจอมเกล้าธนบุรีมีที่บางมดนะครับที่บางแล้วก็ที่ลาดกระบัง สวนดุสิตที่สุพรรณบุรีแล้วก็มอ.สงขลาครับแล้วก็ใช้6มหาวิทยาลัยนี้ recruit นะครับหรือว่าคัดเลือกคนพิการเข้ามาแห่งละประมาณ 50-60 คนมา upskill reskill นะครับแล้วก็จะจัดประสานงานกับภาคเอกชนครับในแต่ละจังหวัดเพื่อหางานให้กับพี่น้องคนพิการที่เข้ามา upskill reskill นั้นได้มีงานทำซึ่งที่ผ่านมานะครับตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 60% ของคนที่เข้ามาอบรมครับในการที่จะได้มีงานทำแปลว่าประมาณ300คนที่ได้ทดลองช่วง1ปีที่ผ่านมาเกือบ200คนครับมีงานทำและในปีนี้นะครับพอได้รัฐบาลใหม่แล้วนะครับท่านนายกแพทองธารนั้นทางกระทรวงพม.เราจะขอเซ็น MOU กับทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวในการที่จะใช้สถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ อาชีวะนะครับเทคโนโลยีราชมงคลทั่วประเทศครับในการที่จะมา upskill reskill พี่น้องคนพิการเพื่อที่ให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถมีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเด็กและก็ผู้สูงอายุที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงนั้นได้ชงเรื่องเข้าครม.แต่เผอิญว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลนะครับก็โดนตีกลับมาขณะนี้เรากำลังชงเรื่องกลับเข้าไปในคณะรัฐมนตรีใหม่ครับท่านประธานครับ
ก็ชัดเจนแล้วว่าพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านได้รับกันแน่นอนอดใจรอกันหน่อยนะคะจะได้รับเงินถ้วนหน้าคนละ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใครที่เป็นรายใหม่นะคะที่รอลงทะเบียนก็เตรียมตัวรอกันได้เลยในส่วนของรายเก่าที่ตกหล่นในรอบปี 2565 ที่ผ่านมาก็เตรียมตัวรอนะคะรวมไปถึงบัตรคนจนรายเก่าที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในตอนนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าต้องลงทะเบียนกันทุกคนนะคะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบตามลำดับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ